สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราสองคนฟ้าและน้องมิวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้เราสองคนนะคะได้มาอยู่กันที่ห้างดังย่านใจกลางกรุงเทพค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอคะน้องมิว
วันนี้บริษัท Combination Group ของเรานะคะ ได้มีภารกิจให้มาพ่นโฟมค่ะ ใต้หลังคาหรือว่าใต้โดมนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วเราไปดูข้างบนกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ตอนนี้เราสองคนนะคะได้เข้ามาอยู่ในห้างดังย่าน
กรุงเทพค่ะ เราสองคนนะคะ ได้มาทำการพ่นโฟม PU ใต้หลังคานะคะ เดี๋ยวตามไปดูขั้นตอนการทำงานกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะที่ทีมงานได้ทำการพ่นโฟม PU นะคะ ความหนาประมาณ 2 นิ้วค่ะ โฟมตัวนี้นะคะจะช่วยป้องกันความร้อนค่ะ แล้วก็รอยรั่วนะคะ แล้วก็เก็บอุณหภูมิด้วยค่ะ อายุการใช้งานได้ถึง 30 ปีเลยนะคะ
และตอนนี้นะคะ บริษัท Combination Group ของเราได้ทำการพ่นโฟม PU เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจพ่นโฟม PU หรือว่าฉีดโฟม PU หรือว่าถังอัดโฟม PU ขนาด 200 ลิตรนะคะ สามารถติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ฟ้ากับมิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ